คุณจอยโตโย่นะครับบอกว่าไม่ใช่นักเลงครับกุ้ยข้างถนนใช่ครับถูกต้องครับ นี่คือกุ้ยข้างถนนนะ
The groups that we're dealing with now.
แต่ถ้าผมอยู่ นะผมก็ต้องเป็นส่วนตัวฮะ ถ้าสมมุติผมเป็นสสได้พรรคเพื่อไทยนี่แล้วผมนั่งอยู่ด้วยผมบอกผมจะได้บอกประธานนะ เอาเลยครับข้างนอกใครมั่งฮะเดี๋ยวเจอกับผม จะเอาแบบไหนฮะ จะขึ้นเวทีแล้วเดิมพันไหม หรือจะอะไรที่บอกว่าเดี๋ยวเจอกันข้างนอก หรือจะขอแดกเหล้าหรือขอแดกน้ำหรือจะแดกส้นตีน แต่เผอิญว่ามาคนเป็นสสคือผู้ทรงเกียรตินะในสภา ขนาดอย่างนี้ดูเอาเถอะครับ ยังท้าคนออกไปข้างนอกท้าสสด้วยกันออกไปข้างนอกฮะขนาดสวกลาง ใหญ่โตโมโหลานนะ ประเทศนี้เบ็ดเสร็จกูจะปกครองกันโดยแบบนี้ฮะ อันนี้เขาไม่ได้เผด็จการรัฐสภาเนี่ย อันนี้มันจะเข้าเข้าข่ายแม่งเหมือนกับคล้ายๆคอมมิวนิสต์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับเขาบอกคลิปสวอย่างนี้ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่หลุดหรอกครับเพราะพวกนี้เขาเส้นใหญ่ฮะนักเลงฮะ เขาอยู่ค่ายนักเลงฮะมาอยู่ไม่ได้ค่ายผู้ดีไม่ได้ครับถ้าเป็นผู้ดีไม่ได้ครับนี่มันค่ายนักเลง เพราะฉะนั้นก็จะเราไม่ว่ากันนะ ทีใครทีมันนะ บ้านเมืองนี้ก็บอกแล้วครับว่า เสียกรุงศรีอยุธยาเนี่ยกรุงศรีเสียสองสองครั้งเนี่ย คนไทยเป็นไส้ศึกกัน แล้ววันนี้ในการที่บอกว่าอภิปราย เกี่ยวกับ แถลงนโยบายเนี่ยผมบอกเลยพรรคประชาชนไม่ต้องไปเล่นปลาหี่เยอะแล้วครับเขาจับได้ ถึงเวลาเดี๋ยวก็ไปร่วมรำทำเพลงกันต่อ เขาจับได้หมดแหละ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมนั่งพูดอยู่เนี่ย วันนี้ถึงจะเสียงไม่ไม่ได้ดุดันมากแต่ก็บอกเลยครับ ข้อมูลแบบนี้มันเป็นแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาด่าไอ้พวกระยำฮะให้มันนั่งไปก่อนให้หลุดวันนี้มันต้องโดนแน่ ผมจะบอกให้เรื่องระยำเรื่องอะไรมันโดนแน่นอน ไม่ต้องกลัวแล้วครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆแดงขึ้นมาพอเปิดหม้อก็เห็นเป็นผัดหมู เดี๋ยวจะเริ่มแดงมาเรื่อยๆแดงมาเรื่อยๆแดงมาเรื่อยๆมันทำไม่ได้หรอกครับ คนละครึ่งอีกเหมือนกันโอ้โหดูดีนะโอ้โหออกข่าวหมดเลยตอนนี้ปั๊บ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  ให้ใช้ได้วันละสองร้อยฮะ รัฐออกให้สองร้อยคนออกเองสองร้อยวันละสี่ร้อย เราก็รอรอดูความหายนะถ้ามันทำแล้วหายนะนั่นแหละครับการเลือกตั้งครั้งต่อไปคุณดูต่อไปครับมันจะโกงอะไรถ้าสวชุดนี้ยังอยู่ประเทศพินาศนะ บอกให้เลยสวชุดนี้ยังอยู่ประเทศพินาศแน่นอน เพราะว่ามันฮั้วกันมาครับรับรองมันบ้านเมืองไม่สงบ ขนาดอย่างนี้ดูเอาเถอะครับ ยังท้าคนออกไปข้างนอกท้าสสด้วยกันออกไปข้างนอกฮะขนาดสวกลาง ใหญ่โตโมโหลานนะ ประเทศนี้เบ็ดเสร็จกูจะปกครองกันโดยแบบนี้ฮะ อันนี้เขาไม่ได้เผด็จการรัฐสภาเนี่ย อันนี้มันจะเข้าเข้าข่ายแม่งเหมือนกับคล้ายๆคอมมิวนิสต์นะ คล้ายๆนะผมพูดว่าคล้ายๆนะครับอย่าไปบอกว่าผมบอกเป็นคอมมิวนิสต์นะ เพราะอะไรครับมีสภาก็จับกันเองฮะ
This is a dangerous
ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านฝ่ายค้ำฝ่ายค้านก็
shit we're dealing with now.
มีกับใครฮะค้านได้นิดเดียวแต่ฝ่ายค้ำแม่งเยอะ แล้วก็เป็นกันเองเอออกันเอง ทำเหมือนคล้ายๆฮะ คล้ายๆเหมือนสภาแห่งชาตินะ เผด็จการ หรือไม่กับคอมมิวนิสต์เพราะไม่มีใครกล้าหือ หือก็เอาไปยิงเป้า หือเสร็จกูก็จับนะยังไงครับตัดสิทธิ์ทางการเมือง มันคือแป้งขาดจริยธรรมยังตั้งได้แต่ตอนรัฐบาลคุณแม่ทองทานบอกไม่ได้ วันหนึ่งมันก็เปลี่ยนไปครับสับปรับไงฮะ หน้าตัวเมีย ใช้กติกาไม่เหมือนกัน ไม่เป็นไรแล้วครับ วันมีชัยเรามีฮะ รับรองสักวันต้องมี นะครับ มันจะต้องมีชัยเป็นของเราแล้วฮะ ก็บอกแล้วถ้าเป็นของพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอีกทีนึงตอนนี้ก็บอกแล้วอย่า อย่าไอ้นั่นง่ายๆกันละกัน แล้วก็ต้องดูด้วยพรรคร่วมมาอย่าเอาพรรคนี้มาเด็ดขาด เอาชนะไอ้พรรคที่บอกว่าขี้คุยเหลือเกินจะแลนสไลด์เนี่ย เขาบอกว่าจะต้องเป็นพรรคส้มงวดหน้าเนี่ยเขาจะกวาดหมดก็อยากจะรู้เหมือนกันถ้าคนยังโง่เลือกพรรคส้มอีก แล้วใครยังจะจะเลือกพรรคภูมิใจไทยอีก ขนาดสวมาจากนู่นเป็นไงครับ ขอบคุณครับของขวัญขอบคุณหัวใจครับ ขนาดสวเข้ามาเป็นไงฮะยังกลางเป็นนักเลงไม่รู้เอามาจากไหน นะครับเหมือนนักเลงขาดถุยสรกุยเป็นกุยสวในคาบกุย สวัสดีครับจากชลบุรีก็เข้ามาดูนะครับ สอดรู้สอดเห็นครับสวัสดีครับ เพราะวันนี้เราก็บอกเลยครับว่าสิ่งที่เราทำ เราเอาวันเวลาของเราวันนี้ไปให้กำลังใจท่านนายกทักษิณที่หน้าเรือนจำครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวก็ออกจากจองจำแล้ว นะครับสบายๆฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับเขาบอกคลิปสวอย่างนี้ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่หลุดหรอกครับเพราะพวกนี้เขาเส้นใหญ่ฮะนักเลงฮะ เขาอยู่ค่ายนักเลงฮะไม่อยู่ไม่ได้ค่ายผู้ดีไม่ได้ครับถ้าเป็นผู้ดีไม่ได้ครับนี่มันค่ายนักเลง เพราะฉะนั้นก็ยำเราไม่ว่ากันนะ ทีใครทีมันนะ บ้านเมืองนี้ก็บอกแล้วครับว่า เสียกรุงศรีอยุธยาเนี่ยกรุงศรีเสียสองสองครั้งเนี่ย คนไทยเป็นไส้ศึกกัน นะครับแต่งวดนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่เสียกรุงศรีอยุธยาครับ เสียความรู้สึกของพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็แถมเอาใครครับเอาภูมิใจไทยมาเป็นเป็นรัฐบาลเอาเป็นนายกทั้งๆที่พี่น้องประชาชนเขาไม่ได้เลือกพรรคนี้เลย แต่มันมีพรรคที่ได้อันดับหนึ่งคือพรรคประชาชนฉันทามติของพี่น้องประชาชนสิบสี่ล้านเสียงนั่นไปมอบให้กับภูมิใจไทยหมดเลยทั้งตัวและหัวใจแล้ววันนี้ยังมาเล่นปาหี่ด่ากันไปด่ากันมาถุย ขอโทษนะตลก กล้วยใครก็อยากได้ฮะ แต่ตลก ผมบอกให้เลยว่าตลก
The dangerous group,
อย่านึกว่าประชาชน
that groups that we're dealing with now.
มาอย่านึกว่าประชาชนเขาเขาไม่รู้นะเขารู้ คุณอะไรนะ คุณจอยโตโย่นะครับบอกว่าไม่ใช่นักเลงครับกุ้ยข้างถนนใช่ครับถูกต้องครับ นี่คือกุ้ยข้างถนนนะ แต่ถ้าผมอยู่นะผมก็ต้องเป็นส่วนตัวฮะ แต่สมมุติผมเป็นสสในพรรคเพื่อไทยนี่แล้วผมนั่งอยู่ด้วยผมบอกผมจะได้บอกประธานนะ เอาเลยครับข้างนอกใครมั่งฮะเดี๋ยวเจอกับผม จะเอาแบบไหนฮะ จะขึ้นเวทีแล้วเดิมพันไหม หรือจะอะไรที่บอกว่าเดี๋ยวเจอกันข้างนอก หรือจะขอแดกเหล้าหรือขอแดกน้ำหรือจะแดกส้นตีน แต่เผอิญว่ามาคนเป็นสสคือผู้ทรงเกียรตินะในสภาเพราะฉะนั้นก็จะเราไม่ว่ากันนะ ที่ใครทีมันนะ บ้านเมืองนี้ก็บอกแล้วครับว่า เสียกรุงศรีอยุธยาเนี่ยกรุงศรีเสียสองสองครั้งเนี่ย คนไทยเป็นไส้ศึกกัน นะครับแต่งวดนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่เสียกรุงศรีอยุธยาครับ เสียความรู้สึกของพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็แถมเอาใครครับเอาภูมิใจไทยมาเป็นเป็นรัฐบาลเอาเป็นนายกทั้งๆที่พี่น้องประชาชนเขาไม่ได้เลือกพรรคนี้เลย แต่มันมีพรรคที่ได้อันดับหนึ่งคือพรรคประชาชนฉันทามติของพี่น้องประชาชนสิบสี่ล้านเสียงนั่นไปมอบให้กับภูมิใจไทยหมดเลยทั้งตัวและหัวใจแล้ววันนี้ยังมาเล่นปาหี่ด่ากันไปด่ากันมาถุย ขอโทษนะตลก กล้วยใครก็อยากได้ฮะ แต่ตลก ผมบอกให้เลยว่าตลก อย่านึกว่าประชาชน มาอย่านึกว่าประชาชนเขาเขาไม่รู้นะเขารู้ คุณอะไรนะ ผมถามถามคุณหนุ่มก่อน ข่าวออกมาไม่มีใครตายเลยแล้วมีใครได้ใครไปลงไปพิสูจน์ มีใครลงไปในพิสูจน์ข้างในเพราะมันลงไปไม่ได้มันลงไปก็ถล่มอีก ถ้าสมมุติว่าผมสันนิษฐานว่ามีคนตายบ้างทำไงอ่ะ แล้ววันนี้รีบเทปูนกันปิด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 เพื่อปิดให้มันสูงขึ้นมาเลยเอาเทปูนปิดเหมือนว่าปิดใส่ถังเลยจับเสือใส่ถังพลังสูงเลย เอาคอนกรีตใส่เข้าไปใส่เข้าไปจะเป็นกี่ยูนิตช่างแม่งอะกูยอมขาดทุนแล้วเพื่อกลบเกลื่อนอะไรล่ะครับ ทำไมคุณไม่รอล่ะครับหรือไม่รอทำอะไรที่มันดีแล้วก็ตรวจเช็คว่ามีคนสูญเสียหรือเปล่า พูดไปได้ไงครับถูกเอาเผาอินไอ้รถคันนั้นน่ะที่ตกลงไปอ่ะรถตำรวจบอกไม่ต้องไปกู้ครับทับๆไปเลยพูดกันได้ไงวะ เทปูนไปเลยเฮ้ย เอากันอย่างนี้เลยเหรอครับ เล่นกันมาปกปิดกันอย่างนี้เลยเหรอ มันมึงต้องทำยังไงครับเอารถขึ้นมาก่อน ทำยังไงต้องเอารถที่แม่งตกลงไปเอาขึ้นมาไม่ใช่คุณบอกว่าไม่ต้องเอาขึ้นแล้วเอาซีเมนต์เททับไปเลย รับผิดชอบเองอ้าว ตกลงไม่ต้องตรวจสอบเหี้ยอะไรทำเสร็จก็ลงเลยเรียบร้อย ระวังนะ
เหมือน
ระวังนะเดี๋ยวคนขับรถไฟฟ้าใต้ดินรถเดี๋ยวทำเสร็จแล้วคนขับรถไฟฟ้าใต้ดินไอสัตว์เห็นผี
เหมือน
ผีแม่งมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวชิบหายอีกนะ ระวัง
ครับ
ผมว่าพูดไว้นะเพราะว่าเอ๊ะมันผิดปกติเอ๊ะไม่สอบสวนไม่อะไรเลยมาถึงปั๊บอนุมัติทันทีปั๊บเอาเทคอนกรีตลงไปลงไปลงไปเพื่อถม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 ทั้งทั้งคุณรู้ไหมคอนกรีตนะหมดเป็นพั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 นคันรถกับห้าสิบเมตรมามันยังอุดไม่ขึ้นยังไม่ครบเลย วันนี้มันจะอุดตั้งได้กี่วัน แล้วจะสร้างถนนให้มันอย่างเดิมได้อีกกี่วัน ไม่มีทางหรอกครับ